สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปในรายการ
คนมีองค์
คนมีองค์วันนี้เสนอตอน
ถึงแม้เราจะจุดธูปยอมรับองค์ แต่ ถ้ายังไม่ได้รับขันครู ยังไงก็ไม่สมบูรณ์ ถามว่าทำไมถึงได้ทำตอนนี้ เพราะหลายๆคนเนี่ยเข้ามาปรึกษากับเรามาคุยกับเรา เรื่องการรับขัน ผมก็คุยกันนะ คือผมทำขันมานานแล้วอะบางทีเนี่ยผมจะพูดออกไป มันก็ลำบากใจ ถามว่าลำบากใจยังไง ไอ้คนที่มันจิตจิตใจไม่ยอมรับเรื่องขันครูอะมันก็มัวแต่บอกว่าเอ้ยมันทำถูกแล้ว จุดธูปไหว้ถูกแล้ว ฉันจุดธูปไหว้ของฉัน ฉันว่าฉันถูกแล้ว แต่พอสุดท้ายแล้วมันก็ไม่สมบูรณ์ เพราะคุณจะไปเปิดสำนักอะไรเนี่ย อิทธิฤทธิอิทธิเดชครูบาอาจารย์ไม่ได้ให้ ถามว่าไม่ได้ให้ยังไง เอ่อวันนี้มีประสบการณ์จริงนะผมตรวจองค์ตรวจเทพคนมาก็นานละหลายปี ที่เจอมากที่สุดก็คือคนหัวรั้น
อ่ะอันนี้อันนี้สงวนไว้สำหรับเขาเรียกว่าสงวนชื่อไม่ได้บอกว่าเป็นใครนะคะอันนี้อันนี้ยกมาเพื่อเป็นเคส
อืม มีเยอะมีเยอะ มันไม่มันมันมีหลายเคสแหละ
นะคะ
แต่ว่าอันนี้ยกยกมาเล่าให้ฟังเฉยๆ มันมีอยู่เยอะปัญหาคือมันมีเยอะบอกหนูเนี่ยก็ยอมรับแล้วก็รับทำขันแล้ว รับแล้วอะไรเงี้ย ผู้หญิงบางคนเนี่ยเขาไปไปรับมาผมไปรับมาเสร็จแล้วเนี่ย ก็มาบอกกับผมว่าเออฉันทำขันครูฉันรับของฉันแล้วฉันทำพิธีของฉัน แล้วผมถามว่าแล้วใครเป็นครูของคุณล่ะบอกงี้เขาบอกเขาไม่มีเขาทำรับเอง ถามว่าทำรับเองแล้ว แล้วใครแล้วมีมีมีครูคนไหนเขาเขาเป็นพระพระยานพระยานผ่านบารมีให้เขาบอกไม่จำเป็นหรอกไม่จำเป็นต้องถึงขั้นนั้น แต่สุดท้ายไปก็ไม่สมบูรณ์ทุกที นะ เออถามว่าเพราะอะไร เรื่องราวสิ่งลี้ลับ นะ ถ้าไม่มีการต่อสายยานบารมีของครูเนี่ย ผมก็ไม่อยากไปยุ่งนะเอาพูดตรงๆเลยหลายๆครั้งแล้ว นะ มาจะให้ผมไปยุ่งเนี่ย ผมบอกว่าจะให้ผมยุ่งคุณก็ต้องยอมรับเองนะคุณก็ต้องยอมรับคือคุณต้องจัดพานจัดอะไรแล้วมาหาผม แล้วผมถึงจะประกอบพิธีให้ได้นะ แต่ถ้าคุณแบบว่าก้ำกึ่งยอมรับมั่งไม่ยอมรับมั่งจะทำมั่งไม่ทำมั่ง ผมก็ช่วยอะไรไม่ได้
อันนี้พูดถึงหลายๆคนนะคะไม่ใช่แค่คนเดียวนะ
อืม เอาละ เดี๋ยวผมจะทำการสวดบูชาก่อนแล้วกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 โอมนะโมอิสรามิสิวาเทวันจาภวันตุเมโทติยัมปินะโมอิสรามิสิวาเทวันจาภวันตุเมตาติยัมปินะโมอิสรามิสิวาเทวันจาภวันตุเม อิติสุขโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะปาทวีคงคาอิสราเมสิวาเทวันจามหาเทวาคามามิหัง
อะระหังพุทโธนะโมพุทธายะ ปัทวีคงคาสรัมเมสิวะเทวันจะ มหาเทวาคมามิหัง
คือ ปัญหาที่เจอบ่อยที่สุด ตั้งแต่ทำรายการคนมีองค์ ตั้งแต่อยู่กับเหล่าคนมีองค์มา ถามว่าดื้อก็เยอะไม่ดื้อก็เยอะ แต่พวกไม่ดื้อเอาดีได้ตอนหลังแต่พวกดื้อมันเอาดีไม่ค่อยจะได้ แล้วปัญหามันก็มันปัญหามันก็เยอะตามทั้งๆที่ว่าปัญหามันไม่น่ามีมันก็ดันมีตอนหลัง เอ่อปัญหาคือ คือปัญหาคืออะไรรู้ไหมคือการว่าจุดธูปรับแต่ว่าไม่มีครูต่อเขาเรียกไม่มีครูต่อสายยานครูต่อสายยานหมายถึงครูที่เป็นครูบาอาจารย์คนทรงแท้ๆ คนที่แบบทำพิธีกรรมเกี่ยวกับการครอบครูตั้งแต่แรกโดยตรงมาเลย อันนั้นอาจจะขาดไม่ได้นะผมก็ถามว่า นี่มีมีหลายๆคนเป็นอย่างนั้นบอกว่าพ่อเสียแม่เสียทุกคนเสียหมด อ่ะแล้วเขาทำไมไม่ไม่ต่อสายยานบารมีไว้ให้ผมก็ถามไปตรงนั้นนะ เขาบอกว่าเขาไม่ได้ต่อไว้ให้กันอ่าพูดตรงๆเลยยาตาผมตายอ่ะก็ไม่ได้ต่อให้ผมอ่าพูดตรงๆเลยผมต้องมาหาต่อเอาเองต่อก็คือต้องเข้าหาครูเพื่อให้ครูครอบครูถ่ายยานบารมีลงให้อีกทีนึงพอครูถ่ายยานบารมีลงให้เสร็จนะถ้าคนนั้นออกอาการได้เต็มที่ก็แปลว่าสมบูรณ์
อืม อืม
เมื่อสมบูรณ์แล้วอ่ะเราถึงจะทำงานได้บางทีเนี่ย เราจะต่อสายยานบารมีเราก็ต้องดูด้วยว่าเราเนี่ยปฏิบัติดีขนาดไหนแล้วบางทีเนี่ยการปฏิบัติเหล่านั้นเนี่ย สมบูรณ์ยังถ้าสมบูรณ์นะแค่จุดธูปปุ๊บเดียวออกอาการเลยสั่นเลย สั่นเลยอันนี้จริงอันนี้จริงนะแค่จุดธูปอย่างเดียวแล้วระลึกนึกถึงนะไปไหว้หน้าหิ้งปุ๊บเดียวมาเลย แต่ถ้าเกิดว่าครูไม่ต่อสายยานบารมีให้รู้แต่ว่าเออแต่ก็ไม่ต่อให้เมื่อไม่ต่อให้มันก็ไม่มีตัวตนไม่มีตัวตนคือไงมันไม่มีองค์ครูองค์ครูเนี่ยขาดไม่ได้นะแต่คุณจะต้องดูด้วยนะว่าเวลาคุณจะรับเนี่ย ไม่ใช่ว่าคุณจะไปรับกับพวกแบบคนสักยันต์หรือคนแบบขึ้นแบบไม่ไม่ได้ขึ้นทรงนะขึ้นเรียนวิชาจอมขมังเวทอะไรเงี้ยคือซึ่งเป็นคนละงานกันนะ คนที่เป็นคนทรงเนี่ยสมมุติว่าพ่อแม่เป็นคนทรงหรือตายายเป็นคนทรงเนี่ยถ้าจะรับต้องรับกับคนทรงด้วยกันจะไปรับกับคนที่แบบว่าเรียนวิชาอาคมไม่ได้เพราะว่ามันไม่ถูกมาตั้งแต่สายแรกเพราะฉะนั้นสายแรกก็คือต้องขึ้นกับสายมหาเทพมหาพรหมก่อนขึ้นศิวะนารายณ์หรือพรหมขึ้นสามสามสายนี้แต่ถ้าคนขึ้นฤาษีเนี่ยเขาก็ต้องขึ้นฤาษีตั้งแต่แรกมา คือมันต้องแยกแยกสายออกแต่ถ้าฤาษีมารับกับสายศิวะก็รับได้เพราะว่าพระศิวะแต่งฤาษีอยู่ตั้งแต่แรกมาอยู่แล้วโดยธรรมชาติใช่ไหมอาจารย์โอ
ค่ะ
เขาเรียกว่ากูรูเดวลนะเออแล้วปัญหามันก็คือว่า
อืม
การต่อสายยานบารมีเนี่ย ถ้าต้นตระกูลมีเนี่ยควรจะต่อกับต้นตระกูลมาตั้งแต่แรกต่อก็คือหมายถึงว่าต้นตระกูลทำพิธีไหว้ครูอะไรเงี้ยก็ขอรับครูถ้าเกิดมันมีอาการจริงๆหรือต้องเป็นทายาทต่อไปข้างหน้าจริงๆเนี่ยเราก็ต้องยอมรับว่าจะเป็น
อืม
ไม่ใช่แบบว่าไปทื่อไม่ใช่แล้วก็ต้องจดบันทึกวันเดือนปีนะที่เราอะรับขันนั่นแหละพอเรารับขันเสร็จเราจดบันทึกวันเดือนปีเสร็จแล้วเราค่อยทำของผมมันมีแค่สองอย่างคนอื่นนะเขาจะมีขันอะไรสารพัดก็มีกันไปแต่ว่าขันห้าต้องเริ่มขันห้า ถ้าจะขึ้นหลังจากนั้นต้องเป็นเศียรผมผมผมวางตัวอย่างนั้นนะคือไม่ไม่ได้วางอะไรไว้เยอะก็วางไว้ว่ามีขันกับมีเศียรขันนี่ก็แปลว่ายอมรับนะ
เพราะว่าส่วนตัวอาจารย์ท็อปเองเนี่ยอาจารย์ท็อปจะประกอบขันครูให้ลูกศิษย์ที่เป็นฆราวาสที่ไม่ใช่นักบวชนะคะ
อืมอืม
เพราะว่าขันธ์ห้าเนี่ยเหมาะกับคนที่เป็นฆราวาสมากกว่ามีครอบครัวได้มีแฟนได้อะไรอย่างนี้นะเพราะว่าถ้าถือศีลแปดหรือขันธ์แปดขันธ์เก้าขันธ์สิบหกอะไรเงี้ยจะสูงเกินไปเพราะว่าอาจจะต้องเป็นนักบวชหรืออะไรเงี้ยเป็นฤาษ
ใช่ ต้องเป็นฤาษีต้องเป็นผู้บำเพ็ญมันหนักเกินนะแล้วบาง
ี แล้วอาจารย์ท็อปเนี่ยไม่ไม่รับเขาเรียกอะไรอะอะไรนะรับขันกับไม่ประกอบขันให้พระอะ
ไม่ทำให้
อืม
ถามว่าทำไมไม่ทำให้เพราะว่าพระนี่ศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดนะเป็นเป็นเป็นสาวกของพุทธเจ้าผมไม่กล้าไปยุ่งเพราะว่าถือว่าเป็นผู้มีบารมีมากแล้วโดยธรรมชาตินะ
ใช่
ต่อศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อคุณยติทุกวันนะคุณต่อศีลคุณไปปฏิโมกข์กัน ผมก็ไม่ยุ่งเพราะว่ามันเป็นเรื่องของพระท่านแต่ว่าถ้าจะให้ผมแบบว่าเออแบบเป็นคนธรรมดามาให้ผมแบบเออต่อต่อให้ผมก็ทำให้มามาทำขันให้ก็ต้องทำ
อืม
แต่ผมขออย่างหนึ่งถ้าเขาบังคับให้เป็นแล้วอย่าดื้อเพราะถ้าดื้อแล้วชีวิตมันไม่ก้าวหน้าส่วนมากแล้วอะผมเห็นแล้วว่าคนที่แบบว่าไม่ยอมรับขันไม่ยอมรับอะไรชีวิตมันไม่ก้าวหน้าคือมันไปไม่ได้มัน มันไปได้ถึงแป๊บๆแล้วมันก็แตกไปได้ถึงแป๊บๆแล้วก็แปกอยู่งั้นนะคือมัน
อ่า อืมเข้าใจอ่ะ
มันขึ้นไม่ได้อะผมแปลกอย่างนึงมันขึ้นไม่ได้แต่ว่าถ้าถ้าเราคิดจะขึ้นแล้วเราก็ต้องทำให้ดีไปเลย
เขาก็ไม่ไม่กล้าเสี่ยงตัวเองไปเขาเรียกอะไรคือเขาคิดอย่างนั้นจริงๆนะเขาไม่กล้าเอาตัวเองไปเสี่ยงเพื่อ รับขันกับอาจารย์ที่แบบทำตรงนี้โดยตรงอะเพราะว่าด้วยความที่ว่าครอบครัวเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยอาจจะมี
เออ
บางคนที่เป็นห่วงแล้วก็ไปฟังคนอื่นมาเยอะอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์ท็อป
ใช่ใช่คือการที่เราฟังคนอื่นนะพิจารณาให้ดีนะว่าถ้าต้นตระกูลเราเป็นคนทรงอ่ะหรือว่าปัญหาคือว่าอะไรหลายๆอย่างเรามันเกี่ยวคนทรงอ่ะ มันหนีไม่พ้นแน่ถ้าหนีไม่พ้นเนี่ย บอกเขาต่อสายไว้เลยต่อสายนี่หมายถึงว่า คุณน่ะไปรับกับพ่อแม่คุณหรือไปรับกับต้นสายสายยานบารมีของคุณเนี่ยหรือสีหรืออะไรก็ทั้งอ่ะ สุดท้ายแล้วอ่ะคุณก็ต้องจดบันทึกวันรับเอาไว้ ไม่ว่าคุณจะรับขันครูวันไหนอ่ะคุณต้องไปไหว้ครูวันนั้นถามว่าทำไมต้องไปไหว้ครูวันนั้นก็เพราะเรายอมรับในวันนั้นเพราะฉะนั้นผมจะพูดไว้อย่างหนึ่ง
แล้วแล้วอย่างโอ้อะ
การ ก็ไหว้ครูอยู่แล้วไง
ไหว้ครูแต่ว่าไม่ได้เหมือนกันทุกปีแบบว่าเราหาเลิกเอาว่าวันไหนเป็นวันเลิกพรหมสิทธิ์
ไม่เป็นไรก็ไม่เป็นไรก็เราทำถือว่าเราทำทุกปีทำให้ก็ทำ
ทำทุกปีทำทุกปีแต่ว่าไม่ใช่วันเดิมก็ได้ใช่ไหม
ก็ได้แต่ขอให้ทำแต่คือเข้าใจไหมว่า
อืม เดือนเดือนเดียวกันแต่คนละวันได้ได้
ก็ได้ก็ได้เพราะว่าได้หมดแต่ของผมอะเป๊ะเป๊ะพอถึงวันที่สองเป๊ะเป๊ะเป๊ะผมก็ต้องไหว้เป๊ะเลยแต่ว่าคือของอาจารย์โอเนี่ยมียืดหยุ่นได้ตามสภาพเพราะว่าเรารับแขกอยู่แล้วโดยธรรมชาติ
อืม อืม มันเป็นสำนักไงคะ
คือถ้าเรารับแขกอยู่แล้วโดยธรรมชาติเนี่ยเราจะไปทำวันไหนเราก็ต้องตั้งเลิกมหาเลิกเลิกพรหมประสิทธิ์เลิกอะไรเข้ามา
อืม
ถามว่าทำไมเราถึงมาทำพูดเรื่องคนมีองค์ว่าทำไมคนมีองค์เนี่ยควรจะ ควรจะต่อสายยานบารมีไว้ตั้งแต่บรรพบุรุษอยู่หรือพ่อแม่อยู่หรือบรรหรือสายอยู่เนี่ยมันจะสำคัญที่สุดก็คือว่า มันเป็นสายตรงมาตั้งแต่แรกแต่ถ้าเกิดไม่มีสายตรงก็จำเป็นจะต้องหาครูบาอาจารย์ที่เป็นคนทรงแท้ๆเลยนะสายศิวะนารายณ์หรือสายพรหมสายโพธิสัตว์ก็ได้
อืม อืม
รับเข้ามาพอรับเข้ามาเสร็จเนี่ยแล้วค่อยไปไปลงทรงเอาข้างหน้าแต่ปัญหามันก็คือว่าส่วนมากอ่ะเขาจะไม่คิดถึงรุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นเหลนเขาจะคิดถึงตัวตัวเขาก่อนเพราะตัวเขาเนี่ยเป็นแต่รุ่นลูกมันจะเอาหรือเปล่าเนี่ยเขาเขาถึงไม่รับไงถึงไม่ทำให้ส่วนมาก
เหมือนกับว่า อาจจะไม่ได้บังคับไม่อยากบังคับอะไรอย่างงี้ป่ะ
ก็ประมาณนั้นแหละพอไม่อยากบังคับเสร็จมันมันก็เลยว่าเออไม่จำเป็นต้องทำก็ได้
อืม คือคือโดยสายยานน่ะมันมันมีเชื้อมาใช่ไหม
อืมอืมมันมีเชื้อ มันแล้วแต่มันแล้วแต่กลุ่มกลุ่มคนเพราะว่าเอ่อการที่เป็นคนทรงเนี่ยผมบอกได้ว่า เอ่อ ตาผมก็เป็นนะตาผมก็เป็น
นี่ นี่อาจารย์อ้มมาเป็นอย่างนี้ไม่มีใคร
ไม่มันมันมันขึ้นมันขึ้นอันนี้ขึ้นกับบุญส่วนตัวที่มาตั้งแต่แรก
ไม่ มีมีป้าคนเดียวป้าที่เป็นพี่สาวคนโตของคุณแม่คนเดียวนะที่ว่าเขาสนใจเรื่องโหราศาสตร์
อืม
แล้วเขาให้ให้เลือกชื่อ คือตอนอาจารย์โอเปลี่ยนชื่ออ่ะเขาเอาชื่อให้อาจารย์โอเลือกด้วยคนนี้เขาเก่งนะคะแต่ว่าก็ไม่ได้เป็นร่างทรง
ก็เอาเป็นว่า
ก็ชอบหมอดูแล้วเขาก็เป็นครูสอนในโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ชอบโหราศาสตร์ชอบอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
เอาเป็นว่าถ้าถ้าเราอ่ะแก้ปัญหาเรื่องขันครูเองไม่ได้เราก็ควรจะเข้าหาครูครูต่อสายยานต้องมีทุกคนถามว่าต้องมีเพราะอะไรถึงแม้เราจะรับปากว่าเราจะเป็นคนทรงแล้วแต่ถ้าเราไม่ต่อขันห้าหรือไม่เริ่มขึ้นขันห้าเนี่ยมันไม่ถูกและอย่างหนึ่งเวลาจะไปรับเนี่ยต้องปรึกษาครูก่อนคือถามว่าชีวิตเนี่ย ถึงเราจะเป็นคนทรงแล้วเราก็ต้องมีครูไว้ปรึกษาแต่ถ้าครูคนนั้นเรียนรู้มามากเขาก็อยู่ของเขาได้แต่ถ้าครูคนนั้นเรียนรู้มาน้อยเขาอยู่ไม่ได้เอาพูดตรงๆเพราะปัญหาเหล่านี้มันเจอเยอะเจอบ่อย
อ๋อใช่ที่ที่เขาบอกใช่ไหมว่า ครูเขาเลิกเป็นร่างทรงไปแล้วอะ ใช่ไหม ที่เขาไปรับขันครูมากับครูคนนั้นนะแต่ว่าครูคนนั้นได้อาจจะแบบเสียไปแล้วหรือว่า
พวก
เลิกเลิกกิจการไปแล้วอะไรเงี้ย
ส่วนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังอย่างหนึ่ง
อะไรคะ
คนที่เป็นคนทรงจริงๆไม่มีใครเลิกได้ผมพูดเลยนะ
ก็นั่นน่ะสิแล้วเขาเขา
แต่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 คนที่เลิกอ่ะ คือไม่ใช่ร่างทรงจริงเพราะถ้าร่างทรงจริงเลิกไม่ได้หรอกจนวันตายก็ยังเลิกไม่ได้เพราะว่าอะไรรู้ไหมเออถ้าเป็นคนทรงแล้วเนี่ยเขาจะ คัดเอาไว้จนวันตายคือคัดเอาไว้ในที่นี้ก็คือว่าเองตายจากชาตินี้ไปถ้าเกิดว่าเองต้องเกิดใหม่เองก็ต้องเป็นคนทรงของข้าอีกเอาพูดตรงๆตรงนี้เลยผมพูดเลยนะพันชาติก็ต้องทรงหมื่นชาติก็ต้องทรงถ้าทรงถ้าทรงแล้วมันต้องทรงไปตลอดแต่ถ้าเลิกทรงเมื่อไหร่แปลว่าแปลว่ามั่วละแปลว่าของปลอมละรับมาก็เท่านั้นนะสุดท้ายเอาขันไปเทได้เลย
อาจารย์เขาเคยบอกว่าจะหนีจากการเป็นร่างทรงได้ก็คือไปบวชกับตาย
ตาย ไปบวชไปบวชไปบวชเนี่ยบางทียังหนีไม่ได้
ใช่
ไปบวชบางทีก็ยังหนีไม่ได้
เดี๋ยว ลูกศิษย์ตามไป
อืม
ดูดวง ขอชื่อ ตั้งชื่อใหม่อะอะไรอย่างงี้
ส่วนมากจะให้ไปทำพิธีกรรมกันเอาตรง
พิธีกรรมด้วยใช่ ออกเหรียญออกพระอะไรอย่างงี้
อืมอืม
ช่วยวัดใช่ไหม
มันแล้วแต่คนนะถ้าผมผมถึงไปบอกว่าเป็นคนทรงแล้วอ่ะส่วนใหญ่หนีไม่ได้ตลอดทั้งชีวิตจนวันตายก็หนีไม่ได้ถ้าเป็นแล้วนะครั้งเดียวนะไม่มีใครเลิกได้ไอ้เลิกได้นี่คือของปลอมแล้วผมพูดเลยนะของปลอมเลยแต่ถ้าของจริงเขาจะไม่เลิก
อืม อืม
เพราะอะไรรู้ไหม พ่อแม่คุณทิ้งเขาได้เหรอ เออ คุณทิ้งเขาไม่ได้หรอก
อันนี้นับกี่กี่แสนชาติก็ไม่รู้นะเป็นกันมาเนี่ย
อืมอืมอืมนับแต่บรรพบุรุษไม่มีใครหนีได้เอาพูดตรงๆถ้าถ้าถ้าเกิดว่าเลิกเป็นเมื่อไหร่มั่วแล้วอันนั้นคือมั่วนะพูดตรงๆแต่ถ้าเกิดว่าเป็นแล้วอ่ะ เป็นไปจนวันตาย ผมพูดได้แค่เนี้ยขนาดนอนนะผมเคยเห็นมาแล้ว ร่างทรงเก้าสิบสี่ รู้ไหมพอเขาบอกว่าเอ้าเขาจุดธูปเขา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 นอนอยู่ดีๆครับไม่สบายแบบร่างกายมันจะไม่ไหวแล้ว เขาก็เลยเอาเอาธูปมาใส่มือลูกเขาเอาธูปใส่มือพอเอาธูปใส่มือเสร็จเขายกธูปเสร็จจุดธูปพอจุดธูปเสร็จควันขโมงสักพักหนึ่งไอ้ร่างที่โทรมนอนอยู่อะลุกขึ้นมานั่งเลยอะ
อืม
เออลุกขึ้นมานั่งเลยอะแล้วก็นั่งคุยเลยแบบลงลงอะไรรู้ไหมลงแม่อุมาตอนแรกร่างมัน
อืม ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิงแก่มากแล้วลุกลุกจะไม่ไหวแล้วลุกลุกจะไม่ไหวแล้วนอนโทรมเลยแล้วไงรู้ไหม
อ๋อ
มีคนมาบอกแม่แม่เขามาหาแม่อุมาสักพักหนึ่งก็บอกเอาธูปมาสิก็ธูปมาพอเอาธูปมาเสร็จพอเขาจุดธูปอะไรเสร็จใช่ป่ะเขาเขาพนมมือเขาให้ลูกไปจุดเขาข้างนอกพอจุดธูปเสร็จสักพักหนึ่งวุบขึ้นมาเลยอ่า อืมอันนี้เรื่องจริงนะผมจะพูดไว้ให้ฟังเพราะว่าผมผ่านเรื่องนี้มาเยอะมากผมบอกเลยนะเมื่อเป็นคนทรงแล้วอ่ะเลิกไม่ได้แต่คนทรงจำไว้คำเดียว
อืม
ต้องขึ้นสายยานบารมีต้องมีขันก่อนถ้าไม่มีขันนะไปทำพิธีเมื่อไหร่นะเข้าตัวทันทีผมบอกเลยนะอันนี้เรื่องจริงไอ้หลายคนนะชอบโจมตีขันน่ะไอ้โจมตีอ่ะคือไม่รู้เพราะอะไรรู้ไหมขันห้าเนี่ย รูปกายวิญญาณเวทนา สังขาร ขันห้าเนี่ยมันเป็นการยอมรับเป็นการยอมรับสัญญาเก่า ถ้าไม่ตั้งขันห้า ขันแปดขันเก้าไม่ใช่แล้วขันแปดขันเก้าเป็นของพวกฤาษีพวกบำเพ็ญศีลละอันนี้อย่าอย่าไปยุ่ง ให้อยู่แค่ขันห้าขันห้าแล้วขึ้นเสียนไปเลย
อันนี้อาจารย์ท็อปหมายถึงคนที่เป็นคนธรรมดาทั่วไปที่ไม่ได้เป็นนักบวชนะคะ
ใช่ปาณาติปาตาทินนาทานากาเมสุมิชามุสาวาทาสุราเมรยะถ้าห้าข้อเนี้ยถ้าคุณเกินห้าข้อนี้ขึ้นไปเมื่อไหร่อ่ะคุณจะอยู่ลำบากอยู่ลำบากคืออะไร โอ้โหแค่ห้าข้อนี่คนยังทำลำบากเลยแล้วจะขึ้นศีลแปดศีลเก้ามันจะเหลือเหรอท่านนะพูดตรงๆผมถึงได้พยายามบอกไงว่าอันนี้เรื่องจริงแล้วถ้าพวกที่บอกว่าเลิกเป็นร่างทรงได้นะผมบอกเลยเก๊แน่นอนเอาพูดเลยนะอืมถ้าเป็นแล้วต้องเป็นไปจนตายผมบอกได้แค่นี้เอาละนะง่ายๆเลยท่านอาจารย์โอ้ผู้มาเป็นประธานก็ได้อธิบายเรื่องราวเหล่านี้จนถึงที่สุดแล้วณบัดนี้
อืม อาจารย์ท็อปเนี่ยแหละค่ะ
นะ ติดต่อดูดวงตรวจองค์ตรวจเทพได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า ส อง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้าร่างทรงจะขาดขันห้าไม่ได้ ขันห้าจะขาดไม่ได้เด็ดขาดนอกจากขาดขันห้าไม่ได้แล้วจะต้อง ทำการสวดเขาเรียกว่าการปฏิบัติบูชาห้ามขาดนะ แล้วการเป็นเลิกเป็นร่างทรงไม่มีนะไม่มีนอกจากผู้ปฏิบัติธรรมบรรลุแล้ว ขนาดบรรลุแล้วก็ยังต้องช่วยเทพนะพูดตรงๆนะเทพกับคนขาดกันไม่ได้นะ เออผมบอกได้เลยนะอ่ะ
อ่ะ สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพรับขันครูณหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิด จำหน่ายเทวรูปเทพนะคะเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆค่ะและเศียรครู
อืมตามนี้นะครับนะเอาแหละผมกับอาจารย์โอ้ก็จะไปแล้วท่านอาจารย์โอ้มีอะไรจะกล่าวไหม
ก็คือว่าร่างทรงนะคะที่เป็นอยู่ปฏิบัติดีปฏิบัติปฏิบัติดีปฏิบัติชอบช่วยเหลือคนไปนะคะแล้วก็ ผู้ที่รู้ว่าตัวเองจะต้องมารับขันนะคะก็ต้องรับด้วยนะคะบางทีฟังคนในครอบครัวแล้วตัวเองแย่เนี่ยบางทีมันก็ไม่ไม่ถูกต้อง
คือคนไม่รู้อะกับกับพรานป่ามันคนละเรื่องกันนะอ่ะไปแล้วนะครับนะสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ